โรงเรียน นะครับขนาดเล็กแต่พื้นที่ขนาดใหญ่ทำอย่างไรเราถึงจะทำพื้นที่ตัวนี้ให้เป็นคำพูดที่บอกว่าถ้าหนองบัวแดงแล้วก็ อ๋อ ต้องอย่างนี้เพราะฉะนั้น concept ตัวนี้จึงเกิดขึ้นว่าทำอย่างไรที่เราจะให้กระบวนการสู่งานปฏิบัติในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงของเราประสบผลสำเร็จ ก็เลยมานั่งคิดทำการบ้านอยู่หลายภาระหลายเวลาอยู่นะครับก็ไม่รู้มันโดนใจอะไรนะไปเปิดดูนะครับรายชื่อของครูเริ่มต้นจากนะครับประทีปทอง นะครับเพิ่มพูนประสงค์ประมวล นะครับชกาศจันฉาย นะครับ สุดท้ายมาที่สมนึกไปเปิดดูบัญชีภารโรงอีกชื่อว่าบุญทรง เพราะฉะนั้นผมก็เอารายชื่อของครูทั้งหมดมาประมวลกันออกมานะครับในเรื่องของการขับเคลื่อนเศรษฐกิจพอเพียงทุกคนมีความหมายที่จะช่วยกันยกระดับเพิ่มพูนก็ดีจันฉายก็ทำให้เกิดความสว่างใช่ไหมนะฮะ ประสงค์ก็ทำอะไรก็อย่างที่ท่านดร.ปินุชบอกว่าถ้าประสงค์ใด มันประกอบกันประมวลกันนะฮะเพิ่มพูนใช่ไหมฮะฉกาจก็คือกล้าแกร่งใช่ไหมลงท้ายด้วยคำว่าประมวลใช่ไหมประมวลก็คือเอาเนื้อหาเอากิจกรรมอะไรต่างๆเหล่านั้นมาประมวลผลออกมาเพื่อให้ดับให้กับสมใจนึกนะครับ มันก็มาลงที่ผมว่าผู้บริหารโรงเรียนต้องเป็นผู้นำทางใช่ไหมเมื่อนำทางแล้วภารโรงล่ะมันก็เป็นส่วนหนึ่งของสังคมที่จะทำให้เกิดการพัฒนาเพราะฉะนั้นภารโรงไปชื่ออีกบุญทรงนั่นคือความยืนยงถาวรยั่งยืน เพราะฉะนั้นตัวนี้มันก็เลยเกิดหลักคิดขึ้นมาว่าเราทำอย่างไรที่จะน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเข้าสู่ในกระบวนการของเราก็มาคิดว่าในกระบวนการเหล่านี้เราจะต้องสร้างหลักยึดเหนี่ยว สร้างอย่างไรนะครับผมก็อาศัยพระบรมโพธิสมภารพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวเลยนะเป็นหลักยึดให้เกิดความมั่นคงในจิตใจ ก็เลยสร้างขึ้นมาว่าเป็นหลักยึดนั่นคือยึดมั่นในหลักการนะครับยึดมั่นในพระราชดำริ ยึดมั่นใน โอกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรามีพระชนมายุ60 80 พรรษา นะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้เราพยายามที่จะทำให้เป็นสิ่งยึดเหนี่ยวของครูไว้จะพูดเสมอว่านะครับทำอะไรก็ได้ที่จะถวายเป็นพระราชกุศล ก่อให้เกิดแรงบันดาลใจเกิดขึ้นว่า ทำเพื่อในหลวงทำเพื่อในหลวง เสร็จแล้วทำยังไงก็เกิดหลักมัดขึ้นมาอีกครับก็คือทำยังไงที่จะมัดใจครูให้เกิดการรวมพลังได้มัดยังไงฮะช่วยกันนะครับเกิดการประสานสร้างความรู้สร้างความผูกพันนะครับอยู่ด้วยกันทำงานสร้างความเข้าใจด้วยการเป็นพี่เป็นน้องมัดใจครูได้มัดใจแล้วการปฏิบัติมาสู่นั่นคือหลักปฏิบัติก็คือทำด้วยกันอันไหนผิดอันไหนถูกเรามาปรับมากระบวนแก้นะครับใช้กระบวนการ PDCA เข้ามาใส่ เมื่อปฏิบัติออกมาผลเป็นอะไรมาปรับปรุงพัฒนาโดยใช้หลักธรรมนั่นคือหลักธรรมะคือหน้าที่ทำดีคือหน้าทำทุกคนทำในสิ่งที่ดีต้องทำทำแล้วต้องดีดีแล้วต้องทำทำแล้วต้องดีดีแล้วต้องทำเพราะในกระบวนการเหล่านี้เราพยายามย้ำคิดย้ำทำให้ครูได้ปฏิบัติผลจึงเกิดขึ้นนะครับในกระบวนการว่าในสี่หลักของเรานั้นนะครับให้มีใจรักและจิตอาสาทุกคนเริ่มเกิดการพัฒนาและเห็นคุณค่าการประมาณตนสิ่งที่เห็นได้ชัดที่สุดที่เป็นภาพมองให้เห็นนั่นก็คือเรื่องของกระบวนการในกิจกรรมในการรับประทานอาหารแบบบุฟเฟ่ต์นะครับสร้างเด็กให้เกิดขึ้นในเรื่องของความมีระเบียบเรียบร้อยสร้างภูมิคุ้มกันสร้างหลักพอประมาณมีเหตุผลโดยใช้องค์ความรู้นะครับและคุณธรรมเข้าไปช่วยผลที่เกิดขึ้นเป็นยังไงครับนะในปีที่ผ่านมานักเรียนของเราได้รับรางวัลคุณธรรมระดับชาติปีถัดมาปีนี้ได้รับรางวัลโรงเรียนคุณธรรมระดับประเทศอันนี้คือเป็นผลพลอยได้แต่เราไม่ได้คิดตัวนั้นเราคิดอย่างไรว่าทำอย่างไรที่โรงเรียนของเราสถาบันของเราและครอบครัวของเราครอบครัวนั้นหมายถึงครูนักเรียนชุมชนนะครับทำยังไงให้มันเกิดความยั่งยืนในสถานการณ์ปัจจุบันนี้ต่อไปขอบคุณมากครับ